เฟิ่งหรันพยายามกลั้นหายใจ ในยามนี้นางสัมผัสถึงแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวจากสายตาของลู่อ๋องเขาดูเหมือนไม่ใช่สามีของนางอีกต่อไป เขาที่เคยอ่อนโยนต่อนางแทบไม่มีอีกแล้วนับตั้งแต่แต่งงานด้วยกันมา นางมองสายตาคู่นั้นที่จ้องมองอย่างคาดคั้นเอาคำตอบน่าแปลกนักที่แต่งงานกันมานานแล้วแต่นางไม่มีความรู้สึกพิศวาสในตัวเขาเลยสักนิดทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เป็นนางเองที่ยินยอมแต่งงานกับเขา นางพยายามดิ้นเบาๆให้หลุดจากอ้อมกอดของลู่อ๋องแต่ทว่าเขากลับรัดนางแน่นกว่าเดิม ก่อนจะใช้สองมือแกร่งผลักร่างของนางลงบนเตียงแล้วใช้ร่างกายสูงใหญ่กดทับนางเอาไว้ทำให้นางดิ้นไม่หลุด ลู่อ๋องมองนางที่อยู่ใต้ร่างด้วยความรู้สึกหลากหลายมีสตรีมากมายที่เขาพิชิตใจได้แต่กับเฟิ่งหรันที่เป็นภรรยานั้นยากเย็นเหลือเกินจนทำให้เขาต้องไปมีอนุและสตรีมากมายนอกจวนลับหลังนาง วันนี้ท่านอ๋องทรงเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้วทรงลุกเถิดเพคะหม่อมฉันจะไปเตรียมน้ำสงถวายเฟิ่งหรันกล่าวเสียงแผ่วเบาแต่เป็นน้ำเสียงที่เจือไปด้วยความหวาดกลัวใช่นางหวาดกลัวเขาเหลือเกิน เพราะอะไร คำถามเพียงสั้นๆของลู่อ๋องเรียกความรู้สึกของเฟิ่งหรันกลับมาเขามองนางด้วยสายตาคาดคั้นระคนไม่พอใจเพราะอะไรที่แต่งงานกันมานานนับปีแม้แต่ร่วมหอกับเจ้าข้าก็ยังทำไม่ได้ น้ำเสียงนั้นมิใช่ความน้อยใจแต่เป็นความไม่พอใจแต่เดิมที่สั่งสมมาตั้งแต่คืนแต่งงานคืนแรกเรื่องอาเพศอะไรนั่นเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับลู่อ๋องทั้งนั้นเพราะความจริงทั้งหมดก็คือเฟิ่งหรันไม่เคยรักเขาเลยแต่นางแต่งงานกับเขาเพราะอะไรหรือว่าความรักที่นางเคยมีให้เขามันมอดดับไปหมดแล้ว หม่อมฉันไม่รู้เพคะนางพยายามดันตัวเขาให้ออกห่างเรื่องอาเพศในคืนเข้าหอนางเองก็ไม่ทราบเช่นกันทั้งๆที่นางถูกอบรมมาอย่างดีเป็นสตรีในห้องหอคุณธรรมจรรยานั้นนางก็ไม่เคยบกพร่อง แต่เรื่องที่เกิดเหตุไม่คาดฝันในคราววันแต่งงานนางไม่อาจทราบได้จริงๆหากลู่อ๋องจะมาหาคาดคั้นหาความจริงกับนางก็ไม่มีประโยชน์ ลู่อ๋องเหยียดยิ้มที่มุมปากหรือเพราะว่าใจของเจ้ามีลู่เฟยหลงมิได้มีค่าแต่ทำไมถึงตอบรับการแต่งงานกับข้า เฟิ่งหรันนิ่งอึ้งกันที่นางไม่ได้ร่วมหอกับเขาเพราะว่าใจนางมีลู่เฟยหลงอย่างนั้นหรือเขาเห็นนางเป็นสตรีเช่นนั้นเองหรือ เฟิ่งหรันเม้มปากเป็นเส้นตรงแล้วรวบรวมแรงผลักลู่อ๋องออกไปด้วยความโกรธหม่อมฉันเป็นสตรีที่ถูกอบรมคุณธรรมจรรยาหน้าที่ในฐานะภรรยาของพระองค์หม่อมฉันก็ทำไม่เคยขาดแต่เรื่องเช่นนั้นหม่อมฉันเองก็ ไม่ทราบพระองค์จะมาหาความจริงกับหม่อมฉันก็ไม่มีประโยชน์เพคะ ลู่อ๋องเหยียดยิ้มที่มุมปากเขาเดินดุ่มๆเข้ามาหาเฟิ่งรันหมายจะ ใช้พละกำลังทำให้นางตกเป็นของเขาแค่เพียงไม่กี่ก้าวสองฝ่ามือของเขาทำได้แค่สัมผัสหัวไหล่ของนางเท่านั้นพลันบังเกิดความร้อนรุ่มราวเปลวเพลิงแผดเผาที่ฝ่ามือทั้งสองข้างของอ๋องหนุ่มลู่อ๋องชักฝ่ามือกลับมาด้วยความเจ็บปวดที่ฝ่ามือร่างกายของนางในยามนี้ร้อนระอุราวเปลวเพลิงในแดนยมโลกยิ่งนัก หญิงสาวเองก็ตกใจไม่แพ้กันนางไม่รู้สึกถึงความผิดปกติในร่างกายเลยแต่กลับเป็นการที่ลู่อ๋องชักมือกลับอย่างรวดเร็วเหมือนกับโดนอันใดสักอย่างทำให้นางต้องฉงนใจไม่น้อยในฐานะภรรยานางกำลังจะเดินเข้าไปดูเขาด้วยความเป็นห่วงแต่เขากลับยกมือปรามนางเอาไว้และเดินออกจากตำหนักของนางไป เฟิ่งหรันมองตามหลังเขาด้วยความฉงนใจนี่เป็นอีกครั้งที่นางรู้สึกว่ามีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับตนเอง ลู่อ๋องเดินพ้นจากตำหนักของเฟิ่งหรันได้ไม่เท่าไหร่แทนที่จะรับสั่งหาหมอหลวงให้มารักษาบาดแผลแต่กลับเรียกนางกำนัลมาปรนนิบัติ เขาเจ็บปวดจนต้องการปลดปล่อยในเมื่อเฟิ่งหรันไม่ยอมตกเป็นภรรยาของเขาแต่โดยดี นางจะโทษว่าเขาใจร้ายกับนางไม่ได้เด็ดขาด ไม่ต้องนำนางกำนัลมาแล้วไปเรียกคนผู้หนึ่งมาปรนนิบัติข้าแทน หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนผ่านพ้นไปเฟิ่งหรันพยายามทำเหมือนกับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเนื่องจากเรื่องเมื่อคืนบาดแผลของลู่อ๋องนั้นมาจากนางแม้นางจะไม่ใช่ผู้ทำร้ายเขาแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ในฐานะที่อีกฝ่าย เป็นสามี นางรับสั่งให้จิงเจียวนำยาสมานแผลและยาบรรเทาปวดถือไปตำหนักใหญ่พร้อมกับนางขันทีของลู่อ๋องที่เห็นเฟิ่งหรันพร้อมนางกำนัลถือถาดยามาต้องรีบเข้าไปแจ้งผู้เป็นนายที่กำลังระเริงรักกับเฟิ่งเจาะหลงในห้องบรรทม ใช่แม้จะสั่งให้ขันทีหานางกำนัลมาปรนนิบัติ แต่ก็ไม่มีนางใดปรนนิบัติเขาได้ดั่งใจเท่าเฟิ่งเจาะหลงอีกแล้ว ดังนั้นเมื่อคืนเขาจึงเปลี่ยนให้ลอบติดต่อเฟิ่งเจาะหลงแทนและนางก็เต็มใจอย่างยิ่งที่จะปรนนิบัติเขาทำให้เขาลืมเฟิ่งหรันไปชั่วขณะ ลู่อ๋องที่กำลังระเริงรักบนเตียงกับเฟิ่งเจาะหลงอย่างสนุกสุดเหวี่ยงเป็นอันต้องหยุดชะงักลงใบหน้าหล่อเหลาเงยขึ้นมาจากซอกคอขาวผ่องหญิงสาวบนเตียงหยิบผ้าห่มขึ้นมาปกคลุมหน้าอกเปลือยเปล่าแต่แววตาแฝงไปด้วยความสะใจนางคิดว่าหากเฟิ่งหรันได้มาเห็นภาพนี้คงดีไม่น้อย ท่านอ๋องพระชายาเสด็จมาพยะค่าขันทีของลู่อ๋องทำให้คนบนเตียงต้องหยุดชะงักทันที ไปแจ้งนางว่าข้าไม่ประสงค์พบผู้ใดในตอนนี้ว่าจบแล้วก็ก้มหน้าไประเริงรักกับหญิงสาวบนเตียงต่อไม่สนใจผู้เป็นชายาที่ยืนรออยู่ด้านนอกตำหนักเฟิ่งเจาะหลงลอบส่งสายตาท้าทายไปยังหน้าประตูตำหนักด้วยความเยาะเย้ย ขันทีอาวุโสก้มหน้าเจื่อนๆเขาไม่ต้องการทำเช่นนี้เลยจริงๆแต่หาก ไม่ทำเกรงว่าท่านอ๋องกับพระชายาคงได้มีปัญหาผิดใจกันดั่งเมื่อคืนเป็นแน่ ท่านอ๋องทรงต้องการพักผ่อนในตำหนักเงียบๆพยะข้าทรงไม่ประสงค์ให้ผู้ใดเข้าเฝ้าตอนนี้ขันทีเอ่ยด้วยน้ำเสียงรู้สึกผิด เฟิ่งหรันพยายามมองเข้าไปในตำหนักในเมื่อเขาไม่อนุญาตแล้วนางจะถือวิสาสะเข้าไปได้อย่างไร นางทำได้แค่เพียงฝากยาทั้งสองเอาไว้ที่กงกงอาวุโสเท่านั้นถ้าเช่นนั้นหากท่านอ๋องทรงตื่นบรรทมฝากท่านกงกงนำยานี้มอบให้พระองค์ด้วยเป็นยาสมานบาดแผลและแก้ปวดแสบปวดร้อนได้ เฟิ่งหรันยกถาดยาจากจิงเจียวส่งต่อให้กงกงอาวุโสสายตาของนางพลันอดชะเง้อมองด้านในไม่ได้ยามนี้สายมากแล้วลู่อ๋องยังไม่ตื่นบรรทมอีกคงเป็นไปไม่ได้แต่ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตามเมื่อคืนเขาไม่พอใจนางหนักอยู่หากจะโกรธจนไม่ยอมให้นางพบก็คงเป็นไปได้ เรื่องสามีภรรยาเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนยิ่งนางคงต้องอดทนเข้าไว้และพยายามทำความเข้าใจให้มากกว่านี้ แทนที่จะเดินกลับตำหนักของตนเองเฟิ่งหรันกลับมุ่งมาที่ห้องทรงพระอักษรของลู่อ๋อง นางนั้นสงสัยตั้งแต่คราแรกที่สู้ไทเฟยขอสมรสพระราชทานให้นางกับลู่อ๋องก็รู้สึกถึงความไม่ปกติจุดประสงค์ที่แท้จริงของการแต่งงานครั้งนี้หากนางเดาไม่ผิดสู้ไทเฟยคงต้องการดึงอำนาจของบิดาเข้ามาในมือและเป้าหมายของสู้ไทเฟยนั้นเป็นสิ่งใดกัน พระชายาไม่ทรงกลับตำหนักหรือเพคะเหตุใดเสด็จมาห้องทรงพระอักษรของท่านอ๋องจิงเจียวถามนางเหลียวซ้ายแลขวาก็พบว่าไม่มีผู้ใดยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องทรงพระอักษรเลยแม้แต่คนเดียวผิดปกติยิ่งนัก ไม่มีคนอยู่แน่สิดีเฟิ่งรันเปิดบานประตูห้องทรงพระอักษรเข้าไปเบาๆดียิ่งนักที่ห้องนี้อยู่ห่างจากตำหนักบรรทมของลู่อ๋องพอสมควร นางอยากค้นหาความจริงเหตุใดที่ซูไทเฟยต้องการเชื่อมสัมพันธ์กับตระกูลของนางแม้นางจะแต่งงานกับลู่อ๋องแบบเต็มใจแต่เรื่องทุกอย่างไม่ใช่ดั่งที่นางเห็นอย่างแน่นอนต้องมีเบื้องหลังอะไรมากกว่านี้ ภายในห้องทรงพระอักษรที่เฟิ่งรันเห็นนั้นตกแต่งอย่างเป็นระเบียบเรียบง่ายหนังสือตำรามากมายถูกจัดแยกเป็นหมวดหมู่อย่างดีพู่กันที่ทำโดยช่างฝีมือของวังหลวงสลักลวดลายบนด้ามจับอย่างประณีตและแท่งฝนหมึกสีดำที่แห้งสนิทวางอยู่มุมหนึ่งของโต๊ะทรงงานกระดาษเซวีนจื่อซึ่งใช้สำหรับขุนนางและเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงวางแผ่หลายชั้นเอาไว้ตรงกลางโต๊ะเขียนอักษร พระชายาเช่นนี้จะดีหรือเพคะหากท่านอ๋องทรงมาเห็นเข้าจิงเจียวเอ่ยด้วยความขลาดกลัวแม้ลู่อ๋องจะไม่ประสงค์พบเจ้านายของนางก็จริงแต่การบุกรุกห้องส่วนตัวโดยพลการเช่นนี้นับว่าไม่ดีไม่งามนัก จิงเจียวเรื่องการแต่งงานครั้งนี้มีเบื้องหลังที่ซับซ้อนอยู่จุดประสงค์ของสู้ไทเฟยคือเพื่อต้องการเสริมฐานอำนาจที่แข็งแกร่งให้กับลู่อ๋องแต่ต้องมีเบื้องลึกมากกว่านั้นเจ้าช่วยข้าหาบางอย่างที นางกล่าวจบก็เอ่ยกระซิบกับจิงเจียวอีกฝ่ายหน้าซีดเผือดทันทีของสำคัญที่อยากให้หานั่นหมายถึงชีวิตของนางเชียวนะ แต่ทว่าด้วยความสำคัญของเจ้านายต้องมาก่อนเสมอจิงเจียวไม่อาจไม่ทำตามคำสั่งได้ นางได้แต่ตามหาสิ่งของบางอย่างที่เฟิ่งหรั่นต้องการแม้จะอยากไปจากตรงนี้แต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดี เฟิ่งหรั่นคาดคิดในใจนางมิใช่คนโง่ที่จะโดนหลอกได้โดยง่ายนับตั้งแต่แต่งงานมาสู้ไทเฟยก็มีท่าทีกระด้างกระเดื่องต่อไทเฮาและฮ่องเต้หากเป็นต่อเซียวฮองเฮานางยังพอเข้าใจได้เนื่องด้วยสู้ไทเฟยก็เป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งของวังหลังเซียวฮองเฮาย่อมต้องให้ความเคารพเป็นธรรมดาแต่ท่าทีกระด้างกระเดื่องต่อไทเฮานั้นย่อมชัดเจนนอแสดงว่าการแต่งงานกับนางย่อมต้องมีจุดมุ่งหมายที่ลุ่มลึกกว่านั้นและที่สำคัญอีกฝ่ายพยายามอย่างยิ่งที่จะดึงท่านพ่อของนางให้เข้าพบเข้าหาอยู่บ่อยๆจะให้ท่านพ่อของนางที่มีความเที่ยงธรรมทำเรื่อง อันใดกันแน่นะหากสิ่งที่นางคิดเป็นจริงนางย่อมต้องหาทางแก้ไขเอาไว้ก่อน พระชายานี่มันจิงเจียวเจอของสำคัญบางอย่างเป็นภาพวาดแผนที่ที่หนึ่งซึ่งมีความลึกลับซับซ้อนอย่างมาก อีกทั้งกระดาษนี้ยังดูไม่เก่าเท่าใดแสดงว่าแผนที่นี้ต้องมีการวาดใหม่อย่างแน่นอน นางดมกลิ่นน้ำหมึกที่ยังไม่ระเหยไป ไม่ผิดมีกลิ่นกำยานหอมปนอยู่เป็นกลิ่นกำยานที่ใช้ในตำหนักของสู้ไทเฟยแต่ภาพวาดในแผนที่นี้คือภาพวาดแผนที่วังหลวงสู้ไทเฟยต้องการทำสิ่งใดกันแน่จึงได้วาดแผนที่นี้ออกมาและส่งให้ลู่อ๋อง เฟิ่งรันพับภาพวาดนั้นใส่ในอกเสื้อของนางก่อนที่ประตูห้องทรงพระอักษรจะถูกเปิดออกโดยลู่อ๋อง แย่แล้ว เฟิ่งรันปรับท่าทีนิ่งสงบเช่นเดิม นางมองผู้เป็นสามีที่เดินเข้ามาด้วยพระพักตร์ยิ้มแย้มเบิกบาน ข้าไม่ให้เจ้าเข้าพบที่ห้องบรรทมเจ้าเลยมารอข้าที่นี่เลยหรือพระชายาน้ำเสียงนั้นเจือไปด้วยความตำหนิเฟิ่งหรั่นปรับสีหน้าให้อ่อนลงแล้วกล่าว เพคะกงกงบอกว่าพระองค์ไม่ประสงค์พบหม่อมฉันเลย มาที่นี่ว่าจะหาอ่านตำราสักเล่มเพคะเฟิ่งหรั่นปั้นแต่งเรื่องโกหกออกไปทั้งๆที่ในชีวิตนี้นางเอ่ยคำโป้ปดแทบนับครั้งได้ ลู่อ๋องสาวเท้าเข้ามาใกล้นางใกล้เสียจนนางได้กลิ่นหอมของสตรีอื่นบนกายของสามี สามีนางเรียกนางกำนันมาปรนนิบัตินางยังพอเข้าใจเนื่องด้วยเหตุการณ์หลายอย่างที่ไม่อาจได้ร่วมหอกัน อีกทั้งนางกำนันพวกนั้นไม่มีกลิ่นกายหอมหวนเช่นนี้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นน้ำหอมที่เหล่าสตรีชั้นสูงต่างก็ใช้กัน นางมุ่นคิ้วด้วยความสงสัยกลิ่นน้ำหอมสตรีอื่นมาติดเสื้อของสามีนางได้อย่างไร เป็นอะไรไปหรือลู่อ๋องเข้ามาใกล้นางมากขึ้นเรื่อยๆโดยมิได้เอะใจหรือสงสัยอันใดเลยสักนิด ยิ่งเข้ามาใกล้มากเท่าไหร่เฟิ่งหรั่นยิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติชัดเจนมากยิ่งขึ้นรอยชาติบนคอของลู่อ๋องมาจากที่ใด งั้นหรือก่อนหน้านี้ข้าแค่น้อยใจเจ้าเท่านั้นเลยไม่ยอมให้เจ้าเข้าพบเจ้าอย่าถือสาข้าเลยนะลู่อ๋องกุมสองมือของนางขึ้นมาแล้วใช้สายตาออดอ้อนให้นางใจอ่อน แต่ทว่าเฟิ่งหรั่นมิใช่มีความรู้สึกแบบหนุ่มสาวกับเขาอย่างตอนแรกแต่ว่าการแต่งงานของนางมีเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเบื้ององค์ลึกแล้วสู้ไท่เฟยคงหมายใจอยากให้ตระกูลของนางมาเสริมฐานอำนาจให้กับลู่อ๋องอย่างแน่นอนตระกูลใหญ่เช่นนางแต่งงานกับเขาแทนที่จะได้รับมั่นหมายจากองค์รัชทายาทนั่นก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งที่ชัดเจนว่าสู้ไท่เฟยคิดทำสิ่งใด สู้ไท่เฟยต้องการดึงอำนาจของสกุลเฟิ่งมาเสริมฐานอำนาจลู่อ๋อง แต่ ก้าวต่อไปของพวกเขาคือเป้าหมายใดกันพวกเขาคงไม่มีเป้าหมายเพียงแค่เสริมฐานอำนาจที่มั่นคงอย่างแน่นอน บิดาของนางมีบทบาทอย่างสูงในราชสำนักอีกทั้งยังเป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของฝ่าบาทเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยอย่างยิ่งข้อนี้นางพอเข้าใจแต่หากเทียบกับขุนนางอีกหลายตระกูลอย่างสกุลอวีหรือสกุลหลี่ที่มีอำนาจล้นมือนางไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าเหตุใดต้องเป็นนางอวีฟางหลงนั้นมีกำหนดมั่นหมายกับลู่เฟยหลงมานาน อันนี้นางไม่สงสัยแต่สกุลหลี่ซึ่งบิดามีตำแหน่งขุนนางที่ใหญ่โตบิดาของนางเป็นถึงเจ้าเมืองและมีเส้นสายมากมายทำไมสู้ไท่เฟยถึงไม่เลือกทั้งๆที่เป็นตัวเลือกชั้นดีหากต้องการเสริมฐานอำนาจ หรือว่า ลู่เฟยหลงเดินทางมาพร้อมทหารกองทัพเสวียนอุ่นอู่จำนวนหนึ่งใช้เวลาเพียง2 วันก็เดินทางมาถึงวังหลวงรุ่ยกงยังคงทำหน้าที่เช่นเดิมออกมาถวายการต้อนรับและเชิญเขาไปยังตำหนักชิงเทียนซึ่งเป็นตำหนักใหญ่ที่สุดในวังหลวงเขาก้าวลงจากหลังม้าพร้อมด้วยห่อของขวัญสีทองสำหรับเตรียมมอบให้อีกฝ่ายโดยไม่ลืมนำดอกไห่ทั้งเหน็บไว้ที่ข้างเอวติดกายเอาไว้ด้วย เพราะเหตุใดไม่รู้แต่เขารู้สึกว่าดอกไห่ถังนี้จะทำให้เขาสมปรารถนาอีกไม่ช้านี้ ถวายพระพรพยะข้าฝ่าบาทขอทรงพระเจริญหมื่นปีหมื่นหมื่นปี ลู่เฟยหลงนั่งคุกเข่ากล่าวถวายพระพรเสียงฮึกเหิมพร้อมกับยกห่อของขวัญ ที่ตั้งใจมอบให้ขึ้นชูสูงด้วยความเคารพยิ่งลู่ฮ่องเต้ทรงลุกจากพระแท่นมารับของขวัญจากพระอนุชาด้วยพระองค์เองทรงส่งห่อของขวัญให้รุ่ยกงนำเข้าไปในตำหนักใช้สองฝ่ามือประคองไหล่ของผู้เป็นน้องชายขึ้นมารอยยิ้มปรากฏบนพระพักตร์อันงามสามสางของพระองค์นานร่วมปีแล้วที่ไม่ได้พบน้องชายผู้เป็นสายเลือดร่วมอุทร แต่แม้เวลาจะผ่านไป1 ปีแล้วก็ตามลู่เฟยหลงก็ยังคงมีสีหน้าเรียบเฉยไร้ซึ่งการแสดงความรู้สึกใดๆเช่นเดิม เจ้ากลับมาเหนื่อยๆเหตุใดไม่ไปพักผ่อนก่อนเล่าค่อยนำของขวัญมามอบให้ข้าตอนงานเลี้ยงก็ยังไม่สาย คงเป็นเพราะความเคยชินทุกครั้งที่กลับมาจากสงครามต้องเข้ามาคำนับพี่ชายพี่สะใภ้ก่อนเสมอครั้งนี้เองก็เช่นกัน เสด็จอาพยะค่ะ เสียงใสเจ้าของหลู่สวนเสียนดังขึ้นจากด้านหลังเด็กน้อยเดินจูงมือมาพร้อมกับฮองเฮาผู้เป็นมารดาลู่เฟยหลงคำนับเซียวฮองเฮาผูนเป็นพี่สะใภ้ด้วยความเคารพนบนอกก่อนจะอุ้มหลานชายตัวน้อยเอาไว้บนอ้อมแขนเนื่องจากตนเองไม่มีชายาและไม่มีบุตรจึงได้เอ็นดูลู่เสวียนเป็นดั่งบุตรชายตลอดมา เด็กดีของอาเป็นอย่างไรบ้างเจ้าตั้งใจเรียนวิชาหรือไม่ลู่เฟยหลงถามคาดคั้น องค์ชายน้อยยังเด็กนักเจ้าอย่าเพิ่งเข้มงวดกับเขานักเลยมาถึงเหนื่อยๆก็ไปพักดั่งที่ฝ่าบาททรงเอ่ยก่อนเถิดเซียวฮองเฮายิ้มให้อย่างอารี นางมองบุตรชายวัยซุกซนก็อดยิ้มไม่ได้ ลู่เฟยหลงมีสีหน้าเคร่งขรึมลงกว่าเดิมคงเป็นเพราะ1 ปีที่เขาไม่ อยู่หลานชายคนนี้จึงไม่ค่อยสนใจฝึกวิชาเป็นแน่เห็นทีคราวนี้คงต้องอยู่เมืองหลวงให้นานกว่านี้หน่อย อยู่ให้นานกว่านี้หรือความคิดนี้เขามีมาแต่เมื่อใดกัน เดิมทีตั้งใจว่าจบงานเลี้ยงแล้วจะอยู่ต่ออีกไม่กี่วันแล้วค่อยกลับค่ายทหารที่จงโจว แต่เหตุใดมาบัดนี้จึงอยากอยู่ต่อให้ยาวกว่านี้นะ ลู่อ๋องสั่งให้เตรียมของขวัญสำหรับขึ้นทูลเกล้าถวายให้กับลู่ฮ่องเต้ผู้เป็นพระเชษฐาร่วมบิดาข้าวของมีค่าแต่ละชิ้นล้วนหายากอย่างยิ่งรวมถึงแจกันหยกปักบุปผาซึ่งเป็นของหายากในแผ่นดินจงหยวนลู่อ๋องก็ใช้ความพยายามหามาจนได้เพื่อเอาพระทัยฝ่าบาทในงานวันนี้แม้แต่เฟิ่งรันก็เตรียมของขวัญจำนวนหนึ่งเตรียมถวายให้กับฮ่องเต้และเซียวฮองเฮาเช่นกัน ปิ่นมุกราตรีนั้นหาได้ง่ายยิ่งแต่ความพิเศษที่ไม่เหมือนใครคือปีกหงส์ที่สยายตรงหัวปิ่นปักนั้นสื่อถึงพญาหงส์ที่งามสง่าเคียงบัลลังก์ฝ่าบาทปิ่นนี้คือปิ่นที่เฟิ่งรันตั้งใจสั่งทำเป็นพิเศษขึ้นมาโดยเฉพาะ เฟิงอีที่ทราบว่าวันนี้พี่สาวของนางต้องเตรียมตัวเข้าวัง นางก็เร่งเดินทางมาวังอ๋องโดยเฉพาะเพื่อช่วยพี่สาวแต่งตัวให้งดงามที่สุดแม้ที่นี่จะมีนางกำนัลมากมายแต่เรื่องความงดงามของพี่สาวนางปรารถนาที่จะดูแลด้วยตนเองไม่อยากให้ใครมาทำให้พี่สาวของนางงดงามได้ไปกว่าสตรีนางอื่น จังหวะที่เฟิงอี้กำลังจะเดินทางไปตำหนักของเฟิงรันนางพลันเดินสวนกับลู่อ๋องพอดี ในตาหวานซึ่งเผลอสบตาเข้ากับลู่อ๋องพอดีนางก้มหน้างุดด้วย ความเขินอายยามสบสายตากับอีกฝ่ายเข้า มาหาเฟิ่งหรั่นหรือลู่อ๋องยิ้มละไมให้อีกฝ่ายทักทายนางอย่างเป็นกันเองยิ่งพิศมองนางนางก็ยิ่งคล้ายกับชายาของเขายิ่งนักทั้งหน้าตาและรูปร่างเหมือนกับเฟิ่งหรั่นจนน่าตกใจเขาได้แต่ส่งยิ้มอบอุ่นทักทายนางตามมารยาท เพคะหม่อมฉันต้องขออภัยที่เข้ามาโดยพลการเช่นนี้นางก้มหน้าตอบซ่อนใบหน้าแดงระเรื่อเอาไว้ พอดีเลยข้ากำลังจะไปหานางเหมือนกันไปพร้อมข้าสิ เฟิ่งอี้เงยหน้าขึ้นมาตอบอย่างเอียงอายเพคะ จากนั้นนางจึงเดินตามลู่อ๋องไปที่ตำหนักของเฟิ่งรันเห็นสภาพภายนอกตำหนักที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงามก็อดอิจฉาพี่สาวไม่ได้พี่สาวของนางช่างวาสนาดีเสียจริงแม้แต่นางที่เป็นน้องสาวแท้ๆก็ยังอดชื่นชมระคนอิจฉาไม่ได้ จิงเจียวมิได้อยู่ด้านนอกตำหนักแต่นางกำลังช่วยเฟิ่งรันกับกูกูใหญ่แต่งตัวสำหรับงานพระราชสมภพคืนนี้ลู่อ๋องไม่จำเป็นต้องเอ่ยเรียกนางแค่เพียงผลักบานประตูเข้าไปเบาๆเท่านั้นเขาเห็นกระจกทองเหลืองบานใหญ่สะท้อนเงาใบหน้างดงามของเฟิ่งรันความงดงามนั้นแม้จะมองผ่านเพียงกระจกแต่เขากลับรู้สึกว่าเงาของนางนั้นแทบลอดผ่านกระจกออกมาสู่สายตาของเขา ทั้งจิงเจียวและกูกูใหญ่ต่างยืนถวายความเคารพผู้มาเยือนและหลีกทางให้ต่างจากเฟิ่งรันที่กำลังใช้ปิ่นปักผมประดับบนมวยผมของนาง ลู่อ๋องสังเกตว่าช่วงหลังมานี้เขาไม่เห็นปิ่นที่ตนเองเคยซื้อให้นาง จึง ถามข้าเคยมอบปิ่นหยกอันหนึ่งให้เจ้าแต่ไม่ค่อยเห็นเจ้าสวมใส่เลย เฟิ่งอี้สะดุ้งตกใจเล็กๆนางยืนก้มหน้าระหว่างเปิดกล่องไม้ที่นำเครื่องประดับมาด้วย เฟิ่งรันคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มหม่อมฉันต้องขอประทานอภัยด้วยจริงๆเพคะปิ่นอันนั้นหม่อมฉันเห็นว่าน้องสาวปรารถนาจึงยกให้นางไป ลู่อ๋องหันมามองเฟิ่งอี้น้องสาวที่นางมอบปิ่นให้ต้องเป็นเฟิ่งอี้อย่างแน่นอนแต่กลับได้เห็นสีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มของอีกฝ่าย นางจึงรีบเอ่ยว่าหม่อมฉันเห็นปิ่นหยกนั้นงดงามยิ่งนักเพคะเลยขอพี่สาวมาสวมใส่ขอท่านอ๋องอย่าทรงพิโรธพี่สาวเลยนะเพคะ ลู่อ๋องยิ้มอ่อนๆในเมื่อเฟิ่งหรันมอบให้เฟิ่งอี้เองเขาจะทำอันใดได้เล่าเขาได้แต่หยิบปิ่นอีกอันหนึ่งช่วยนางประดับผมอย่างอ่อนโยน แต่เป็นความอ่อนโยนที่เฟิ่งหรันไม่คุ้นชินเอาเสียเลย นางมองเขาผ่านบานกระจกทองเหลืองเขาหายโกรธนางแล้วจริงๆหรือเขาไม่สงสัยเรื่องที่นางเข้าไปในห้องทรงพระอักษรเลยหรือ เฟิ่งอี้สังเกตสีหน้าที่นิ่งสงบของพี่สาวมาสักพักแทนที่สามีมาช่วยปักปิ่นช่วยภรรยาแต่งตัวนางควรจะยิ้มดีใจ แต่นางกลับทำเพียงใบหน้าคล้ายยิ้มหรือไม่ยิ้มในเวลานี้พี่สาวของนางกำลังคิดสิ่งใดอยู่กันแน่นะ หม่อมฉันขอเสนอว่าอีกไม่กี่เคอก็จะถึงเวลาเดินทางเข้าวังแล้วให้หม่อมฉันช่วยแต่งตัวให้พี่สาวแทนเถิดเพคะพระองค์จะได้มีเวลาเตรียมตัวสำหรับงานฉลองครั้งนี้เฟิ่งอี้เห็นสีหน้าของพี่สาวก็สังเกตได้อีกฝ่ายคงมีเรื่องใดอยากกล่าวกับนางเป็นแน่ หรือว่ามิใช่เพราะมีปากเสียงกับลู่อ๋องหรอกนะ รอยยิ้มอ่อนๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเฟิ่งอี้ ลู่อ๋องไม่กล่าวอันใดมากหลังจากปักปิ่นให้เฟิ่งรันเสร็จเขาก็ก้าวเดินออกมาจากตำหนักของนางภายในหัวของเขามีเรื่องให้คิดมากมายเกี่ยวกับเฟิ่งรันอีกทั้งการที่นางเข้าไปยังห้องทรงพระอักษรของเขาแทนที่จะกลับมารอที่ตำหนักหากว่านางเห็นสิ่งที่ไม่สมควรเห็นเข้าจะเป็นอย่างไร ส่งคนไปตรวจสอบที่ห้องทรงพระอักษรของข้าของสำคัญชิ้นนั้นหายไปหรือไม่ลู่อ๋องกำชับองครักษ์ของตนเองเสียงเข้มใบหน้าหล่อเหลาเคร่งขรึมลงชั่วขณะของสำคัญสิ่งนั้นจะให้เฟิ่งรันเห็นไม่ได้เด็ดขาด พะยะค่ะองครักษ์รับคำแล้วสนองพระบัญชาทันที ของสำคัญที่ว่านั่นก็คือแผนที่แคว้นเหลียวหนึ่งในนั้นมีแผนที่ห้องลับสำหรับบัญชาการบางอย่างอยู่เฟิ่งรันมิใช่คนโง่นางเรียนอักษรจากสำนักบัณฑิตที่ดีที่สุดอีกทั้งยังมีสติปัญญาเลิศล้ำนางเข้านอกออกในวังหลวงบ่อยครั้งหากนางมองแผนที่ลับที่เขาวาดเอาไว้ออกนางต้องนึกฉงนใจเป็นแน่ แต่ทว่าเมื่อองครักษ์กลับมาหลังจากไปตรวจสอบห้องทรงพระอักษรแล้วก็ไม่พบความผิดปกติสิ่งใดลู่อ๋องเกรงว่าพวกเขาคงไม่ได้ค้นทุกซอกทุกมุมของห้องเป็นแน่ แต่อีกในหนึ่งคืออาจเป็นเรื่องดีที่ไม่พบสิ่งใดที่หายไปหรือต่อให้ของสำคัญนั้นหายไปจริงๆเขาก็มีวิธีรับมือสำรองเอาไว้อยู่ แล้ว ชายหนุ่มคลึงมือตนเองแน่นราวกับใช้ความคิดบางอย่างสายตาหันกลับมามองตำหนักของเฟิ่งรันอีกครั้งความรู้สึกบางอย่างปรากฏขึ้นในใจ บ่งบอกว่านางอาจมีเรื่องอะไรบางอย่างปกปิดเขาอยู่แต่ชายหนุ่มกลับมิได้ฉุกใจคิดเรื่องใดมากเขาก้าวเดินออกจากตำหนักอย่างรวดเร็วเพื่อให้เตรียมตัวทันงานเลี้ยงในยามค่ำนี้ ลู่เฟยหลงกลับมาที่ตำหนักบูรพาเมื่อ1 ปีก่อนตำหนักแห่งนี้เคยเงียบเหงาเช่นไรจนบัดนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม ชายหนุ่มกวาดสายตามองต้นไม้นานาพันธุ์รอบๆรวมถึงสบัวที่เขาเคยให้คนขุดเอาไว้เมื่อนานมาแล้วเนื่องจากเขารู้ว่าเฟิ่งรันนั้นชื่นชอบดอกบัวเป็นที่สุดโดยเฉพาะดอกบัวสีชมพูอ่อนนางชื่นชอบมากเป็นพิเศษ ดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนขุดสบัวเอาไว้เมื่อนานมาแล้วและถนอมดูแลเป็นอย่างดี แต่นับจากที่นางแต่งงานกับลู่อ๋องไปดอกบัวเหล่านี้ราวกับรับรู้ความรู้สึกทั้งหมดจึงพากันค่อยๆเหี่ยวเฉาไปทีละกลีบซ่งหลานซึ่งเป็นรองแม่ทัพองครักษ์คู่พระทัยเดินเข้ามาเขาจำสบัวนี้ได้เนื่องจากตนเองเคยช่วยลู่เฟยหลงเกณฑ์คนจำนวนมากมาขุดสบัวแห่งนี้ ซ่งหลานเข้าใจความรู้สึกในยามนี้ของลู่เฟยหลงดีการได้เห็นสตรีที่ตนหลงรักอีกครั้งต้องแต่งงานเป็นของบุรุษอื่นนั่งเคียงข้างบุรุษอื่นมันคือความเจ็บปวดใจสำหรับคนที่แอบรักมาเนิ่นนานอย่างแท้จริง ดอกบัวในสระเริ่มเหี่ยวเฉาหมดแล้วกระหม่อมจะให้คนมาเปลี่ยนดอกบัวในสระพยะคาบซ่งหลานเอ่ยเสียงเรียบเขากำลังจะหมุนตัวเดินออกไปแต่ลู่เฟยหลงปรามเอาไว้เสียงเรียบ ไม่ต้องหรอกปล่อยให้เหี่ยวเฉาเช่นนี้นั้นย่อมดีแล้วเขาพูดจบก็สะบัดชายเสื้อคลุมตัวยาวแล้วเดินเข้าตำหนักบุรพาไปภายในใจหวนครุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆมากมาย ช่วงระหว่างที่ข้าไม่อยู่ที่นี่อ๋องก้าวกับสู้ไท่เฟยก็เริ่มทำตัวเป็นปรปักษ์กับเสด็จแม่เรื่องนี้ชัดเจนยิ่งนักที่เขาต้องการแต่งงานกับเฟิ่งรันหาใช่ความรักนำพาแต่เขาต้องการดึงอำนาจสกุลเฟิ่งอัครมหาบดีเฟิ่งไปสนับสนุนตนเองอย่างลับๆลู่เฟยหลงกล่าวกับรองแม่ทัพคนสนิทด้วยสีหน้าเคร่งขรึมคิ้วเข้มขมวดมุ่นเข้าหากันดูเหมือนว่าตอนที่เขาไม่อยู่คงมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นหลายเรื่องเป็นแน่ กระหม่อมได้ลอบถามรุ่ยกงดูแล้วเนื่องจากช่วงนี้ราชกิจของฝ่าบาทรัดตัวก็มีเพียงฮองเฮาเท่านั้นที่ช่วยแบ่งเบาราชกิจหาได้มีลู่อ๋องช่วยดังที่พระองค์ทรงทราบแต่มักจะเห็นอีกฝ่ายมาปรากฏตัวที่ตำหนักของสู้ไทเฟยอยู่บ่อยครั้งพยะค่าซ่งหลานเอ่ย ไม่ได้ช่วยออกว่าราชการแล้วลู่อ๋องไปอยู่ที่ใดกัน คืนนี้เป็นคืนมงคลของเสด็จพี่ข้าไม่อยากให้มีเรื่องไม่ดีมารบกวนพระทัยอย่างไรก็ตามนางต้องมาร่วมงานนี้ด้วยแน่นอนให้เจ้าจัดกำลังอารักขาคอยดูแลนางอย่าให้นางมีอันตรายลู่เฟยหลงกำชับซ่งหลานขมวดคิ้วเจ้านายของเขาไม่ได้มีท่าทีรักใคร่วี่ฟางหลงอยู่แล้วและเหตุใดต้องจัดกำลังอารักขาเพิ่มขึ้นด้วยเล่า ลู่เฟยหลงมองคนสนิทที่คล้ายกำลังสงสัยในคำสั่งของเขาสุดท้ายซ่งหลานจึงทำตามพระบัญชาโดยดีเขาพอจะคาดเดาออกแล้วว่าคนคนนั้นที่อีกฝ่ายต้องการให้คุ้มครองเป็นใครแต่การจัดกำลังอารักขาก็ย่อมเป็นหน้าที่ของรองแม่ทัพองครักษ์ที่ขึ้นตรงต่อรัชทายาทอย่างเขาเช่นกัน คล้อยหลังคนสนิทไปแล้วลู่เฟยหลงหยิบกระบี่ขึ้นมาขัดพลางใช้ ความคิดครุ่นคิดเรื่องบางอย่างวูบหนึ่งมีสายลมจากนอกหน้าต่างพัดมากระทบผิวกายของเขาจนดอกไหถังที่เหน็บเอาไว้ด้านข้างเอวร่วงหล่นลงมา ชายหนุ่มหยิบดอกไม้นั่นขึ้นมาดูแล้วปักใส่แจกันที่วางหัวโต๊ะทรงอักษร ระหว่างที่กำลังลงจากขุนเขาไทซานอวีฟางหลงก็ต้องบังเอิญพบกับคนที่นางไม่อยากเจอมากที่สุด นางกำนันของเทียนโฮ เทียนโฮทรงทราบว่าเจ้าฝ่าฝืนบัญชาสวรรค์จึงทรงมีบัญชาให้เจ้าไปเข้าเฝ้าพระนางเพื่ออธิบายเรื่องราวทั้งหมดนางกำนันของเทียนโฮว่าผู้นี้เป็นคนเดิมกับที่คราแรกเคยมาหานางที่จวนสกุลอวีท่าทีหยิ่งโสและวางอำนาจยิ่งนักแต่ทว่านางในยามนี้ไม่อาจมีสิ่งใดที่ขัดบัญชาของอีกฝ่ายที่เป็นถึงจักรพรรดินีแห่งสวรรค์ซ้ำร้ายหากขัดบัญชาอาจต้องโทษทัณฑ์จากเทียนตี้และเทียนโฮ นางพยักหน้าแทนคำตอบแล้วเหาะตามไป กล่าวกันว่าวังสวรรค์เก้าชั้นฟ้าเป็นดินแดนที่วิมานที่งดงามที่สุดงดงามสมดั่งคำร่ำลือยิ่งนักแค่เพียงนางไปโลกมนุษย์ไม่เท่าไหร่ความงดงามของแดนสวรรค์งดงามกว่าแต่ก่อนยิ่งนักสถานที่ที่อวีฟางหลงมาถึงคือเขตพระราชฐานฝ่ายหน้าของวังสวรรค์ปกครองโดยเทียนตี้และเทียนโฮแห่งเผ่าหงสาหรือวิหกสวรรค์ เบื้องหน้านางคือพระราชวังทองคำที่เปล่งรัศมีสีทองงามสง่า นางกำนันของเทียนโฮพาอวีฟางหลงหรือเซียนไปลู่เข้ามาทหารวังยอมให้นางผ่านเข้ามาอย่างง่ายดายโดยที่ไม่เอื้อนเอ่ยคำใดสักประโยคเดียว สายตาของ เซียนสาวกวาดมองรอบๆอย่างชื่นชมบุปผานานาพันเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยน้ำค้างทิพย์จากแดนสวรรค์เมื่อคราวที่นางกับเฟิ่งรันยังอยู่บนนี้ด้วยกันพวกนางมักมานั่งปรับทุกข์กันที่สวนบุปผาเสมอแต่ยามนี้ไม่มีอีกแล้ว นางทำผิดต่อเฟิ่งรันอย่างไม่น่าให้อภัยจริงๆเทียนโฮทรงมีรับสั่งเจ้าจงรีบไปเข้าเฝ้าอย่ามัวแต่ชักช้านางกำนันผู้นั้นกล่าวอย่างไม่สบอารมณ์นางสะบัดชายอาภรณ์อย่างถือดีแล้วเดินนำอวีฟางหลงไปเทพนักษัตริย์ที่เคยถือตนว่าเก่งกาจบัดนี้กลับไม่มีอำนาจสั่งสอนนางเซียนต่ำศักดิ์ที่วางวาจาและท่าทีโอหังเพียงนิด อวีฟางหลงพยักหน้าแทนคำตอบอีกครั้งแล้วเดินตามไปอย่างเงียบๆตำหนักหงหลิวบัดนี้รายล้อมไปด้วยดอกหงหลิวก้าวที่บานสะพรั่งส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วทั้งตำหนักอวีฟางหลงสูดดมกลิ่นหอมเย็นไปชั่วขณะก่อนจะเห็นร่างระหงราวกับนางพญาหงสวรรค์เดินมาหยุดเบื้องหน้านาง นางย่อกายคำนับด้วยความเคารพ ไปลู่ขอถวายพระพรเทียนโฮเพคะอวีฟางหลงแทนตนด้วยชื่อของนางยามอยู่บนสวรรค์ เทียนโฮส่งยิ้มคล้ายไม่ยิ้มให้กับนางจนนางรู้สึกหนาวเย็นยะเยือกไปทั่วร่าง ตามข้ามานั่งในอุทยานก่อนสิเทียนโฮเอ่ยเสียงเรียบแล้วเดินนำนางไป สวนพฤกษชาติของตำหนักหงหลิวนั้นดังยิ่งนักมีราชาแห่งมวลบุปผาอย่างดอกฤดีอาวรบานสะพรั่งทั่วอุทยานเทียนโฮพาอวีฟางหลงมานั่งที่ศาลาหยกขาวริมสบัวศาลาแห่งนี้นางกับเฟิ่งหรั่นเคยมานั่งเล่นด้วยกันบ่อยครั้งนับไม่ถ้วน ข้ากับเทียนตี้ให้เจ้าลงไปชดใช้ความผิดที่โลกมนุษย์ห้ามเจ้าใช้พลังเซียนแต่ไม่เท่าไหร่เจ้าก็ฝ่าฝืนกฎเสียแล้วเทียนโฮเอ่ยหลังจากจิบชาของนางอวีฟางหลงก้มหน้ารับนางไม่ทันเตรียมใจไม่คาดคิดว่าเทียนโฮจะรู้เร็วเพียงนี้ เจ้าเดินทางไปพบเทพแห่งกาลเวลามาเจ้ารู้หรือไม่ว่าจะส่งผลเสียอันใดต่อรันเอ๋อเทียนโฮถามน้ำเสียงคล้ายไม่พอพระทัยอย่างยิ่งสายพระเนตรคมตวัดมองอวีฟางหลงที่มือกำลังคลึงชายอาภรณ์แน่น หม่อมฉันทราบเพคะแต่หากเกิดเรื่องใดขึ้นหม่อมฉันยินดีจะรับโทษเอง เทียนโฮยกยิ้มบางๆที่มุมปากเจ้าลงทุนไปพบเฒ่าจันทรากับเทพกาลเวลาที่เขาไทซานคิดหรือว่าข้าที่เป็นจักรพรรดินีแห่งสวรรค์จะไม่ทราบเรื่องนี้เจ้ากระทำการเกินขอบเขตเจ้าไม่กลัวสวรรค์ลงโทษแต่ควรกลัวว่าลูกข้าเฟิ่งหรั่นจะมีอันตรายอวีฟางหลงเก็บความกลัวเอาไว้ภายในใจนางผิดจริงดั่งที่อีกฝ่ายว่าแต่อย่างไรนางก็น้อมรับผลที่จะตามมาหากเชื่อมั่นในความสามารถของนางแล้วหลักก็จะต้องไม่มีเรื่องใดผิดพลาดแน่นอนต้องไม่มีนางยิ้มใจดีสู้เสือแล้วตอบว่าเพราะเป็นห่วงอยากให้เฟิ่งหรันพ้นเคราะห์เช่นนี้ไวๆเพคะข้าจึงลืมคำนึงผลเสียที่จะตามมาแต่ขอให้พระนางมั่นใจว่าธิดาของพระนางจะปลอดภัย เทียนโฮทรงยกยิ้มบางๆที่มุมปาก เจ้าเป็นหนึ่งในเทพนักษัตรหญิงทำตะเกียงหลิงจือของแดนสวรรค์ดับมอดทำตัวกะเลวรากไม่เหมาะสมกับตำแหน่งเทพนักษัตรหญิงจนต้องถูกลงโทษเช่นนี้ยังมิเกิดความละอายใจอีกหรือเทียนโฮทรงมุ่นคิ้วถามสตรีที่อยู่เบื้องหน้าอวีฟางหลงยกยิ้มตอนนี้หม่อมฉันใช้นามอวีฟางหลงมิใช่เทพไปลู่ย่อมไม่มีเรื่องอันใดให้ละอายใจล้วนมีแต่เรื่องที่ทำให้รู้สึกผิดมากกว่าเพคะ หัวคิ้วของเทียนโฮขมวดเข้าหากันทรงพินิจมองอวีฟางหลงอย่างพิจารณาหากไม่คิดว่าคนที่ติดร่างแหไปด้วยคือธิดาสายตรงของพระนางอวีฟางหลงอย่าหวังเลยว่าจะได้มีชีวิตรอดยืนยาวพระนางอาจหาทางส่งอีกฝ่ายกระโดดลงแท่นอประหารเซียนแบบเงียบๆก็ได้แต่ในเมื่อเรื่องยืดยาวมาถึงเฟิ่งหรันด้วยแล้วพระนางย่อมไม่อาจนิ่งดูดายต้องให้อวีฟางหลงได้รับโทษทัณฑ์ที่ก่อเอาไว้เสียก่อน สีหน้าของเทียนโฮคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มกับคำกล่าวอันถือดีของอีกฝ่ายสุดท้ายแล้วพระนางจึงยกยิ้มที่มุมปากขึ้นมา หวังว่าเจ้าจะจำได้เจ้าทำให้ลูกข้าต้องเดือดร้อนที่นางต้องไปโลกมนุษย์ก็เพราะเจ้าเป็นต้นเหตุด้วย เช่นกัน ในเมื่อหม่อมฉันได้มาเข้าเฝ้าพระนางแล้วขอหม่อมฉันกลับไปที่ตำหนักเดิมของเฟิ่งหรันได้หรือไม่เพคะอวีฟางหลงเอ่ยเสียงเรียบ หัวคิ้วของเทียนโฮขมวดมุ่นเข้าหากัน เจ้าจะไปด้วยเรื่องอันใด อวีฟางหลงยกยิ้มบางๆพระนางทรงมีสายพระเนตรกว้างไกลเรื่องแค่นี้อีกไม่นานก็จะทรงทราบเพคะอวีฟางหลงลุกขึ้น นางย่อกายทำความเคารพอย่างเรียบง่ายแล้วเดินตรงไปที่ตำหนักของเฟิ่งรันโดยที่เทียนโฮยังมิได้เอื้อนเอ่ยอันใด นางกำนันคนสนิทกระซิบถามจะให้หม่อมฉันตามนางไปหรือไม่เพคะ ไม่ต้องเทียนโฮตอบกลับเสียงแข็งฝ่ามือของพระนางคลึงจอกชาอย่างใช้ความคิดหากอวีฟางหลงมีความคิดไม่ดีต่อบุตรสาวของพระนางพระนางก็จะส่งอีกฝ่ายลงแท่นประหารเซียนด้วยตนเอง